สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พอกันนะครับน้องนัดพอวันแม่น้อยพี่น้องเอ้ยสวัสดีตอนเช้า วันนี้ก็พอวันก็มา กับแม่น้อยข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาดุก กินกับ แจ่วนวดพี่น้อง โอเค เพิ่นได้ปลาดุกมาสองตัวประมาณปีกพี่น้องนี่ มีส้ม ปิ้งซี้นพี่น้อง แต่นั้นแม่น้อยตำแจ่วนวด แล้วอะไรพี่น้อง แจ่วนวด มาแล้วกินข้าวแล้วกันพี่น้อง แซ่บๆ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
น้องอานนท์อันซื่นแล้วแบบว่าอันแดดออกเนาะกุ้งเนาะอานนท์สบายดีกล้องก่อนลูกสบายดีกล้องก่อนล่ะสบายดีค่ะ
วิทย์หน้าหนาวและเชิญนะพี่น้อง สบายดีลูกสบายดี
กินข้าวกินข้าวโอ้ยแสบให้คุณเลยอ่ะ ระวังอย่าเป็นแสบเนาะ
ปิ้งปลาดุกไว้หน่อยนะพี่น้องเอ้ย
ปิ้งปลาดุกแต่ไว้ให้น้องนัดกินผักกระเดาสะออน สะออนผักกระเดาเด้อผู้ดีเถื่อนผักกระเดาของ
มากินนำกันเด้
เอาสบายดีพี่น้อง
อ
มากุ้งนำเลย
ลุยลุยกุ้งลุย
แจ่วนวด
แซ่บแน่
เดี๋ยวลองยำป้อนอนนท์
งำเปาะงำเปาะ แมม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  งำเปาะ
มีความหอม
แม่เห็นหยังอยู่สักเครื่องเพราะ
เครื่อง
บู้แล้วมันลูกน้อยเนาะ ไม่ได้ขาดเหนียวนะ เออ
ทำบ่ซักมือหนึ่งนี่บ่ทัน
พักแล้วมั้ง มาปั้นแห้งเพื่อนเขาก็ได้เพื่อนเขาได้ปั้นแล้ว
เอาใจมาปั้นเพิ่นพุ่นอาจารย์เครื่องลูกเพิ่นนั่นน่ะยานไว้เลย
อ๋อแต่มันจะเป็นไง
ยอมซัก เพิ่นยอมเมื่อย
ยาแล้วทำมันดุเนาะ
อย่าเพิ่น
ไม่จับอะไรครับแต่เรา มันก็ไม่ได้คมผักกระเดา
ยำบ่ก่อนเด้อพี่น้องอย่าอนนท์คุบ คุบปลาเข้าเด้อนนท์น้อย
เงยเสียว่ะกระเดาใส่ปากมันแตกมัน
อย่าหยั่วอีกแล้ว
เหนื่อยหน่อยเลยมัน เหนื่อยกินขมแต่หน่อยเนาะ
แบบน้ำ
มันผักกระเดาแซ่บเนาะ
นมน้ำ
ไอ้เช้านี่ก็
มันก็มาค้ามป้อมให้
เฮาย่อยให้เพิ่นกินนั่นแหละ
กินข้ามป้อมบ่
เฮาปาดๆใส่น้ำแล้วก็นั้นได้ส่งให้เพิ่นกิน
รส น่าแซ่บกินมา
มันหวานอีก
มันอมเรื่อง ระวังมันเข่าคอนะ
เฮาใส่น้ำไหม
ใส่ใส่น้ำ
ต้มใส่น้ำร้อนน่ะนะ แล้วก็ให้เพิ่นกิน
ได้บ่อะไรกัน
ได้
เป็นอะไรก็ใส่คือชาเนาะ
มันใช่ก็ใช่ครับปาดๆน้อยๆได้
มันคนไปเทศกินลองมันก่อน
หวาน
เอาปาดปาดไม่น้อยๆนะเอาน้ำหอมใส่
เราเห็นปะ เราเฮ็ดกินสองมื้อแล้วมีแห้งนะ
บ่โอ้สิเฮ็ดให้ ลูกสาวกินให้น้องนักกินไม่เป็นเนาะ นะก็ไออยู่พี่น้อง กิน เอาข้ามป้อมพี่น้อง มือแล้วของฮะ
เนาะไปอยู่
มันแตกพี่น้องเนาะ ขมเลยมันมาอันนั้นเนี่ยนะเนาะ ว่าเขากินขมแล้วมันกินหมากใส่นะเนาะ
งามนำผักกระเดาเนาะ
อืมอืมก็
ผักสวยอยู่
ที่หนูก็มัน
เอาแข้งคม
แกงขม
ด้วย
<laughs> ก็จะกินได้เนาะ ผักเนาะ
โอ้
เปิดกันยังกินอยู่เป็นยาเพียงเนี่ย
กินได้ดีนะแกง
คนนอกเมื่อบ้านผม เมื่อไม่อ่อนน้อย เมื่อบ้าน
ผมขอกินลูก
มันเลยเมื่อบ้านนั่นแหละครับนะ
กินไหม
จะพริกปลาดุกเลยลงนัดกัน
มันขับไปจวดๆเนาะ แถมมันยังราคาถูกนำตะอ่อนอันเนาะ กุ้งโลหนึ่ง25,000ซื้อไว้เจอโลบางตัว
ตัวละ10,000
คือกัน10,000ละสองตัว
10,000พอดี
40 บาทเนี่ย เมื่อกี้ไม่จำไว้ แต่คือกัน
แล้วเปิดเน็ตแล้ว ไปปักไปปัก
แล้วจะเป็นอย่าง ภาษาเด็กหน่อยเนาะ มันเป็นเพื่อนประเภทเนาะแต่อีตัวนึง
ใช่แพ้อีกตัว
โดนลูกเนี่ยเอา
ซักเอาซักเครื่องเหรอ
ซักเอา ซักรู้ส่งเครื่อง
นะ
แค่แพมเพิร์สพี่น้องเลยน้องอานนท์ค่ะ
ไม่ได้ใส่เลยพี่น้อง
ไม่ได้ใส่เลยแพมเพิร์ส พ่อแม่พัดกันซักเครื่องแล้ว เหี่ยวดูได้เด็กหน่อยเนาะ
ซักคู่มือพี่น้อง
กินนมแล้วก็เหี่ยวเนาะ
กลางคืนก็บางเทื่อก็4-5เทื่อ
ผ้าห่มดิ เอาน่ะเด้แพ้ยางนั่นห้องนั่น
ห้องพยาง
ห้องเนาะใครแนวจังโบ
มีแต่เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนส่งแล้ว
ห้องแล้ว เอาผาปูทอดทับได้ยังไงนอนพยางนะ
เอาพยางแล้วก็เอาแพรได้แพร
ปูแล้วเอา
อืม
บางๆ
แพ้ปูหันมันหนาวมันนอนพยาง
อื
หนาว
มมัมมัม เอาบ่
น้ำหวานแต่ตอนมันยัง อันมันยังน้อยแห้งกระเต็ก เมื่อคืนซอดแจ้งเลย
เอาครับ
เหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกแห้งเหี่ยวแล้วอีกแห้งเหี่ยวแล้วอีกแห้ง คอยแล้วงุ้มไปถ่ายให้หลาน นี่น้ำหวานน่ะ งุ้มไปอีต้นหลาน มามันก็เปียกหมดเสือมันนมมันไหลเนาะ แม่มันบ่อยู่เลยแม่ไปทำงานเลย ไม่เท่าเราก็เท่าละทำงานก็เราก็
ไม่ได้เป็นสาวเดี๋ยวนี้เนาะ
เป็นสาวเลยพี่น้องเลย
เป็นสาวแล้วเดี๋ยวนี้
น้องน้ำหวานอะไร
กินข้าวร้ายอนนท์มานี่
ใหญ่ไว้อะน้องทำอะไรอะ
คนติดเอื้อยนัดเพิ่นไปหน่อย <laughs> คันได้อุ้มแล้วก็บ่อยากปล่อยเด้
กินข้าวเนาะ
พอเดมือใส่กันยังบ่เอาไปหน่อยให้นำเอื้อย
อันนั้นแต่ก็ว้าวใส่รองท้องได้คือเป็นหูทักทายรถ น้องอนนท์
มันจะไปลองเด้อ ต้องสมมูปลากับกันเลยครับ
ปิ้งเนี่ย
ครับ
มันจะเนาะกะ
ปีงบุแซ่บเลยเว้ย
ไปบกล้าไปกินปานนั้นสิกุ้งกินมันกุ้ง
มึงตัว ลองหัน
กินอะไรกูไหม
ก็พอหน่อยเอา
จำปอดแล้วนุ่งนะ
กินเอา ทำหน่อย
เห็ดแห้งเนาะตัด เห็ดแห้งนะเป็นดิบแห้ง นี่เป็นดิบ นี่แหละครับ
ความดื้อไปเนาะ
ตะวันไปเรียกจอย
บ๊ายบายเลย
แก้มเริ่มแดงแล้ว แก้มเริ่มแดงแล้วแดดออกแล้วผมบอกออกแล้วหล่อนะลูกเนาะผมจะเนาะ เอาไปตัดผมใหม่บ่ว่าเพิ่นว่า
ตัดมาแต่บ้านไปเนาะ บ่เฒ่าตัดให้
เก็บเอง
บ่เฒ่าตัดเอง
อ๋อเราคือเป็น
เราคอยเห็นคันไปห้านบ่ได้ตัดบ่ได้คันอยู่ห้านนะมันเต่ง
โอ้ยมัน
อาศัยมันคอยหยอกแล้วก็พี่เป็น2-3 ชั่วโมงเพื่อสิได้สำนึกนะ
โอ้เราแพงแห้งขนาดนี้เนาะ เนาะ ร้านคนแรกเราบอกเลยกู เราบอก
บ่เป็นคนแรก คนหลายคนแล้วแต่ว่าผู้นี้เราเลี้ยงอะนะอยู่นำ
เรากลัว
อยู่ลำเรื่องครับผมแห้ง
เราจับระบายเราแพง
ธรรมดาคนเล็กกันนะ คันคนใดเขากลัวแล้วเขาก็ มีความผูกพันเนาะ
แพงก็ลูกอีก
เรื่องลูกอีก
ลูกเองเรายังบ่อยากอุ้มเลยแต่เป็นบ่าว บัดอุ้มบ่น้อย
อุ้มลา
หลายก็หลายขี้ดื้อหลายนะ
ยำเลิกตรงมันอ่อนอยู่ มันได้เหนียว ผมผักกระเดาพี่น้อง มันแค่นกับขมเหมือน
นี่น้ำมันขม ตามป้อม
เผาแล้วจะเดี๋ยวจะหากินมาแค่นขมระเบิด
เริ่มไม่ได้หาเริ่มกินคมมันนะ
อีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยก็สิหา กินหมากอยู่แล้วมันเอาเบิ่งบ่เสือหากินผักกระเดาแล้วบัดนี้
30ตัว
สาวไป
สาวหา
หาชาวหา รักสี่ขึ้นไปคนละคนนะ
บ่โดนเนาะแป๊บเดียว
วันเวลาเนาะ ไวเป็นไวนะ
กินอะไรนั่นโอ้ กินดีได้กินกับปูกับหยาเนาะ
เอาก็
ไว้
รอบที่สองก่อนค่ะกินน้ำอ้นมา กินหอยก็ ลาบปลามันเก่ามา เออ เอาใครนะ เหนื่อยคือเสือเนาะ
กำลังคิดดื้อกำลังคิดดื้อมานอน หยอกหยาแล้วเนาะ
ไอแหน่ได้ไอเนาะ กำลังของมันได้ หน่อยหน่อย
ประเภทลูกหน่อย คันแม่นให้แต่ว่า บ่มีหยังสักอย่างในร่างกาย
แม่น
มัน
บ่สบายครับบ่สบายตัว
มัน อานนท์นี่ฮู้นะครับว่า เนาะกุ้งเนาะ
บ่สบายตัว
บอกกันยังเคยแอวมันลุกขึ้นมาแล้วไห้ว้าวว้าวบ่แบบว่า
มีอยู่
บ่คันว่าอันยังสบายตัวเขาเห็นลูกกันบางคนบ่ได้เป็นหยังก็อย่าได้คันลุกขึ้นมาแล้วไห้นะมี
อันนี้คันตื่นมาก็เห็นพ่อแม่แล้วบ่ให้คันตื่นมาแล้วบ่เห็นคนละให้
เห็นพ่อเห็นแม่ก็อย่านะไปว่าไห้นะ
ดื้อนะเนาะแอบ
ถือว่าแอบอ่ะนะฮะ
เพิ่นตื่นมาก็ได้เห็นพ่อแม่นอนข้างๆเลย
หัวแอบไปว่า คันว่าหาเพิ่นบ่แม่เอาแล้วเนาะ
ตื่นแต่5 โมงเลยพี่น้องตื่นมาก็ปลุกพ่อปลุกแม่นะ
เรื่องนอนคือเช้า มันนอนมันมืด มันพักผ่อนเพียงพอนะ เพราะวันกับอันกินอะไร
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาให้
น้องรัดกับชิมาเนาะสิลงแค่เนาะ
สิเลิก 12 โมงขายถึง
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
อิ่มบ่บอกล่ะอิ่มแล้ว ทิ่มไหมมั้ง
เรียนแล้วบ่
แล้ว
อิ่มเนาะ
แซ่บๆแล้วเจียวก็ได้เห็ดเจียว แซ่บ
คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัทพ่อหวันแม่น้อย ฝากช่องพ่อหวันพีเคสช่อง กุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์นะจ้า บ๊ายบาย
ขอบใจหลายพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าเจอกัน
บ๊ายบายจ้าอานนท์บ๊ายบาย